มาเรียนเกมสุดท้ายของคืนนี้ดูสิใครจะได้500
มาฉันจะเอาให้ได้เลย
ไอ้เจ้า อยู่ไหนอยู่ไหนเธออยู่ไหนอาใบ
หนึ่งค่ะโว้
500 มันจะได้นับยังหนึ่ง
500 500 5
500บ่เนาะ
ว้าว20 บาท
20 บาท โอ้สะสมไป้เรื่อยๆ
โอ มา โอ้ย
เดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
สาม
สาม แผ่นที่สามเป็นของยายเลี่ยนจ้า
หนึ่งสองสามจ้าเปิดดูซิลุ้นหน่อยค่ะ500 500 5 5 5
โอเคจ้า 500หรือเปล่า 20 บาท
เอาละวะ
สมนอง
ความเข้มข้นกำลังจะมาเธออยู่ใส
เอาเอาเลย เอา
สามค่ะ
สาม
สามค่ะ
เปิดเลย
เยอะ
เปิดเลยโอ้ยยายเลี่ยนมันใจแห้งหมุนขาแล้ว
เลยลุ้นเลยลุ้นเลย ลุ้น
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
เปิดจ้า 500จบเกมเลยนะ
ว้าย20 บาท
เฮ้ยยายเลี่ยนได้สามเหมือนกัน
ของฉันก็ได้สามเหมือนกันเธอ
โอเค ยายเลี่ยนดูสิคะ
จ้า ดูซิว่าได้เท่าไหร่กะ
แผ่นที่สามจะเป็น 500 ไหม
หนึ่งสองสาม
โอเค500หรือเปล่า
เฮ้ยฮ่าฮ่า
20
ฮ่า
บาท
สองค่ะ
ฮ่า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 
สองค่ะ
อืม
แนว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 แผ่นที่สองโอเค
ไก่ละหนึ่ง ได้สาม เท่าไหร่ห้าติเธอ
20 บาท
20 บาทค่ะมา
สามจ้ะจะได้สามอ่ะหนึ่งอ่ะสองสาม
จ้ะ500หรือเปล่า
เว้ย โอ้ยเบิ่งทางหลังก็คือแท้บ่แม่นแม่นอยู่ติโอ้ยโอ้ย
บ่คืออีหลี คือใบ20 บาทนะ
ได้อยู่ได้อยู่ตึงอ่ะตึงอ่ะตึงตึงตึงเออตึงตึงตึงได้สี่
อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะ โอ้สี่ค่ะยายแปรโอ้
อุ่นก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
หนึ่ง สอง สาม
เหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วนะ
สามแล้ว
500หรือเปล่า
ฉันก็ได้สี่คือกัน
โอ้20ค่ะ
โอ้ ฉันก็ได้สี่
หายใจไม่ทั่วท้องแล้วตอนนี้
หนึ่ง สอง สา
3
ม
โอ้ย
4โอ้ตกใจเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไว้สีม่วงวะโอ้ยสีม่วงวะมาเบิ่งซอยมาโอ้ยสีม่วงวะ
ยุติ เฮ้ย
สีม่วงจังได้สีเขียว
เฮ้ยสีเขียว
อยู่ไหน
สีอีก
สีค่ะ
แล้ว
โอ้ยสีอีกแล้ว
โอ้
หมุนไปก่อนหมุนไปก่อน
หนึ่ง สอง
2
สาม
สี
จะ 500หรือเปล่าถ้า500จบเกม500
่
500 20 โอ้ยยายเลี่ยนเอา
ได้สาม ได้สามจ้ะ
ป้ามันไปใส่500 500อยู่ไหน
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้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 แล้วได้แล้ว
ข่อยดีใจข่อยเห็นแล้วดีใจข่อยวันแบ่งปัน
อะไรอะไรได้
สาม
3โอ้พอดีเลยค่ะ 1
หนึ่ง สอง
3โอเค อันนี้อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราใส่ข้างล่างนะคะ
ค่ะ
ถูกต้องไหมกรรมการ
ค่ะ ค่ะ
จบไหม โอ้ย
เธอฉันไม่ได
500 อยู่ใส่
้
โอ้ย3ไม่ได้เพราะว่ามันเหลือ2ซองนะคะ
ไม่ได้เลยเธอ
ไป สองมาลูก
ตะตะตะ
หนึ่งก็ได้
อุ้ยสองเธอได้
สอง
มา
สอง
เอาไปล่างใช่ไหมคะ
ไปล่างค่ะอ่ะนับก่อนค่ะ
อันนี้หนึ่งนะคะ
1โอเค2
ว้าย
เฮ้ยจบเกม
ตายฮาละบัน
ถ้ายายแปรได้20 500 เลขหนึ่งผู้ใดได้เลขหนึ่ง
ฮะ ฮะถ้าเลขหนึ่ง
ตายละบัน
ไม่ต้องแรงนะลูกนะเลขหนึ่งนะจ๊ะ
ผู้ใดจะได้เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งไม่ได้
สอง
มา
ไม่ได้เลขไม่ได้เลขหนึ่ง
ตำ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 หนึ่งมาลูกหนึ่งมาหนึ่งมาหน่อยขอหนึ่งหน่อย
ตะ ตะตะตะ ตะตะตะอุ้ย
ขอหนึ่งโอ้ยสองเอาแม่เลี้ยน
เกือบ เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งมาหนึ่งมาขอหนึ่งมาหนึ่งหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบอีกนิดเดียวค่ะ
อุ้ ยหยับนิดเดียวก็ได้
มาสิมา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 หนึ่ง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 ลูก
อ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาเร็วหนึ่งหนึ่งมาเร็วหนึ่งหนึ่งมา
โอ้ย
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งมา โอ้
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ยเสียดายเสียดายจ
เสียดายัจัง
ง
ว้าย
ดึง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 
เสียดายจังหนึ่งมาลูก
ดึง
หนึ่งมาพ้นไปขอไปอดไปอย่างตายอยู่
ดึงดึง
สองค่ะ
สองแท่เหรอ
ขอหนึ่งมาหนึ่งขอหนึ่งมา
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมาหรือเปล่าหรือยังไม่ถึงไปเรื่อยๆจ้ะ
มา บ่ได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไปเรื่อยๆนะ
ไม่
หนึ่งหนึ่ง
จ๊ะ
หนึ่ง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 
บ่ถึงมาเรียน
ไม่ถึงจ้ะไปอีกจ้า
ไปยายเลี้ยงไป
ไปไม่หนึ่งมาหาหนึ่งมาหนึ่งหนึ่ง
ไปไป
ปาดกินยากกินแค้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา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 หนึ่งบ่ได้สอง
โอ้เสียวเว้ย โอ้ยยาก
มา
เออเอา
อยู่นะคะ
บ่สิได้สิได้
บัดย่ามเฮาบ่ต้องการมาไว้ไว้บัดย่ามเฮาบ่นาน
ได้
โอ้
ได้สิได้บ่บ่สิได้บ่บ่
สิได้อยู่บ่
บ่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 
บ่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 โอ้ยผ่านไปน้อยเดียวหนึงเรียน
อุ้
สุย
เราอย่าหมุนแรงค่ะเอาเป๊ะๆเลย
ย
สุย
ใจเย็นๆนะจะได้อุ้ยสวยหน่าสวยหลังอยู่นี่ละ
โอ้ยเธอเอ๋ย
ขอหนึ่งหน่อยลูกโอ้ยสวยไปสาม
โอ้ยไม่ถึง เอออุ้ยสวย
ได้สามได้สาม
เฮ้ย
โอ้ย
อีกนิดเดียว
น้ำหนักมือต้องหนักกว่านี้จักหน่อยเรียน
โอ้ยไม่ถึงแล้วค่ะ
โอ้ยไกลไปแล้วค่ะ
สงสัยสิไก่อีกเด้อบานนี่
หมุนไม่
อุ้ย
โอ้
ได้เลย
ย
อีกนิดเดียวจะได้ปะเนี่ย
ได้บ่นอสีได้ละสีได้บ่
ไม่ได้
ละได้บ่ได้ได้
เอา
มา
มาลูก
ขึ้นยากใช่ไหม
เลยเอาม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 าสีมาก็มาเด้อ
โอ้ย
เอาอย่างนี้ค่ะให้กรรมการได้ไหม500
โอ้ย ไปเรียน
หนึ่งเด้อ
หมุนจนมันได้บ่ได้กับเบิดคืนละวะ
หนึ่งหนึ่งละมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่ง
เดี๋ยวโอ้ยสวยหน่อยสวยหลังอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยหนอ
หนึ่งมาลูก
สิได้บ่นอหนึ่งมาหนึ่ง
ถ้าจะเป็นของยาย
โอ้
อุ้ยแปรอย่าเป็นได้
นิดเดียวมา
แห้งๆรถแบบนี้แต่สิมาได้บ่ได้เห็นเถาะ
หนึ่งมาบ่
สิได้บ่ได้
โอ้
มีเหยียบแม่นอีกแล้ว
ใจเย็นค่ะใจเย็นเดี๋ยวมา
เหยียบเหยียบเหยียบซะแม่นมาหาเลข
ใจเย็นนะ
โอ้ย
หนึ่ง
มาอย่าเลื่อนโต๊ะ
นี่กินยากแค่เลียน
เอามา มา
ใครจะได้ไปใครจะได้หนึ่ง
สิมาสิบ่ สิมาสิบ่อุ้ย
เฮ้ย ต้องแรงกว่านี้หรือเปล่า
แห้งๆเธอค่อยๆก็ได้
ค่อยๆก็ได้ค่ะ
ค่อยๆก็ได้
ว้าย
อุ้ยเกียบไปแล้ว
ค่ะ ยายเลี่ยนค่อยๆดูสิ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ไปเลยว้าย
ว้าย อุ้ยเสียดายเสียดายดิ โอ้ย เธอ
มาตายรางวัล500นี่เด้อเฮา
เอามันคือไก่กับ
โอ้ยบ่ได้ดอกเลียนเอาแม่
คักเนี่ย
หนึ่งอยู่ไหน
หนึ่งมาหนึ่งดู ว้ายแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แป๊บนึง
เอ้ยเปิดดูสิคะอะไรอะไรเอ่ย